ขอบคุณสติ๊กเกอร์ ใส่พื้นหลังเหรอทำไงอะใส่พื้นหลังคือทำไงวะแป๊บนึงนะแม่หัดก่อน Wallpaper เอ ไอ เหรอ ทำยังไงคะสอนหน่อยดิ อ๋อพื้นหลัง เย้อะละ เหมือนอยู่บ้านเลย <laughs> อันนี้ไง ตลกปะ
จะได้ไม่โดน
เออจะได้ไม่โดนเอออันนี้ก็ดีนะเก๋ดีนะ <laughs> อยู่บ้านแต่ว่า <laughs> เท่อะ พี่เปาไปไหนพี่เปาไปถ่ายโฆษณามาค่ะ แม่พอตกบ่ายแล้วแบบ ง่วงนอน สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณหัวใจทางนี้ด้วยขอบคุณสติกเกอร์ทุกๆสติกเกอร์ที่ มอบให้แม่นะคะ ขอวิธีบริหารเงินของคุณแม่หน่อยค่ะบริหารเงินเหรอ เราก็มีทั้งใช้ทั้งเก็บแล้วก็ทั้ง เพื่ออนาคตออมของแสนดีอะไรอย่างนี้เราก็แบ่งเป็นส่วนๆไป เราก็มีทั้ง เงินกองกลางของบ้านแล้วก็ คือคือแบ่งไว้อะเวลาทำงานเราก็แบ่งไว้หลายๆส่วนอะไรเงี้ยค่ะอืม ไปงานไหนวันนี้แม่ไปถ่ายในสตูค่ะ แม่ไปถ่ายโฆษณาในสตูมาวันนี้เป็นถ่ายภาพนิ่งแล้วก็เดี๋ยวประมาณวันอาทิตย์แม่จะไปถ่ายเป็น คล้ายๆ เอ็ม วี อ่ะถ่าย เอ็ม วี สวัสดีพี่กุ้งนะคะ ติดตามเปาหรือว่าติดตามแสนดีคะช่วงนี้ นี่คืออะไร
ข้าวโพดคั่ว
ฮะ
ข้าวโพดคั่ว
คล้ายป๊อปคอร์นเลย
มันก็คือคล้ายๆป๊อปคอร์น ทำมา แต่กินแล้วปวด
ไม่กลิ่นเหมือนข้าวโพดหรอ
ปวดกราม
ข้าวโพดสีสีอันนี้เหรอ
เคี้ยวเยอะ สีม่วง
อืม healthy หรือว่าไม่ healthy
อืม
ไม่ healthy แน่เลย
มันขายในร้าน healthy เลย
ทอดทอด
แต่ว่ามันอบ
อบ
คั่วกับน้ำมัน
อืม
อบ ก็ถามว่า healthy มันก็คงไม่ได้ healthy ขนาดนั้น
เว้ยแต่เพลินมากเลยมันเป็นของโอท็อปนะทุกคน
เออโคตรเพลินอ่ะ
มีความสุขรอบห้อง หมายถึงว่าอวยพรใช่ไหมคะมีความสุขรอบห้อง มีลูกยังสวยขอบคุณค่ะ อุ๊ย
เก็บอะไรมานะ
<laughs>
เก็บอะไรมากินเหรอ
ป๊อปคอร์นมันร่วงเข้าไป
ไม่ใช่พี่เขาเนี่ย
อ๋อ
เก็บใบอะไรมากิน
อืมขอบคุณค่ะ ซากุระเหรอ ขอบคุณพี่แหม่มครับ นี่ป๊อปคอร์นแบบโอท็อปทุกคน
นี่แม่ฮ่องสอนเลยนะเนี่ย
ภูมิ ภูมิปัญญาไทยจากแม่ฮ่องสอนค่ะ มันดีมาก เพลินมากเลยอะ ห้าสิบบาท ได้ได้โคตรเยอะ อืม เลิศ นี่เฮียซื้อแต่ของโอท็อปเหรอ
ไม่ไม่ได้ซื้อแต่ของโอท็อปแต่ว่า
อืม
เออ
แต่อยากบอกว่าของโอท็อปนี่คือเขาคัดมาแล้วนะ
อ่า
ของดีแต่ละจังหวัดอำเภอ อืม มันดี
นี่เห็ดอะไรนะเห็ด เห็ดรสต้มยำ
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเองวันนี้มีช่างค่ะ วันนี้จริงจังก็เลย
เนี่ยขอชิม
ใช้ช่าง
เอาชิ้นนั้นแหละ เอาชิ้นใหม่ก็ได้
<laughs> ไม่รักกันแล้วอ่ะ
อืม
ไม่รักกันซะแล้วอ่ะ อืมอืม
อืม อืม
อืมอร่อยนะ
กรอบ ถ้าไม่บอกว่าเป็นเห็ดนี่ก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
เห็ดอบกรอบ โหทุกคนอร่อยอ่ะ เห็ดอบกรอบ <laughs>
เห็ดนางฟ้าใช่ไหม
Oyster mushroom เนี่ย
อืมเห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ยที่ลุงลงเขาปลูกแต่ก่อนอ่ะ
ทำไมเขาเขียนว่า oyster ก็ต้องเป็นเห็ดนางรมอ่ะ <laughs> ในใจ
ดูแล้วออกว่า
<laughs> โอ้โห ทุกคนใครชอบกินขนมนะ ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย อร่อย โอติกคริสปี้ สี่สิบแปดบาท
อันนี้ก็ ซื้อมาจากร้าน
คุ้ม
healthy อ่ะ ชื่อร้านแสงแดดอ่ะ
ตัวดีค่ะหนึ่งพันสี่ร้อย เหมือนแม่กินอยู่ในห้องเลยเนาะ <laughs> ใครชอบของที่มันดู healthy แต่ไม่รู้ว่า healthy หรือเปล่า เห็ดอบ รสเอ่อต้มยำ อืม อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้ไปซื้อที่ร้านอะไรนะที่รัก
ร้านแสงแดด
แสงแดด
อืม
อืม
มันเป็นร้าน เรียกว่าอะไรนะซูเปอร์ซูเปอร์ที่ขายแต่ของ healthy ของออร์แกนิกอ่ะ
อืม คือแบบ มัน อร่อยอะ อะไรนะอะไรนะ หน้าทำมาใหม่ดูสาวกว่าเดิม
ไม่ได้ทำ
อ่ะอยากตอบดิ หน้าทำมาใหม่ดูสาวกว่าเดิมคนจะตอบว่าอะไรดีคะ
ไม่ได้ทำ
<laughs> เขาจะเชื่อไหม
ถ้าเกิดแอดพูดแล้วมันจะโดนบล็อกไหม ไม่พูดซะดีกว่า
ที่รักที่รักจะพูดว่า
อ่ะ
<laughs>
ไม่เอา
จะให้เอา เวลาไหนไปทำ <laughs>
แต่จอดตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแอดต้องไปเล่นรถ
วันนี้มีช่างหน้าช่างผม วันนี้แต่งหน้าโอเคมากๆเลยอะ ชอบเลยอืมอืม วันนี้หน้าน้องเจ ผมน้องเจค่ะวันนี้แม่ถ่ายโฆษณาค่ะก็เลยแต่งหน้าแบบ ใช้ช่าง อืม
ถึงแล้ว
อ่ะลงเลยอ่ะ
ก็ ก็มันจะลงไงอ่ะก็
อืมโอเค
ยังไม่ลงเหรอ
โอเคไปไป ทำไมรู้สึก โลกหมุน แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ แม่เพิ่งถึงบ้าน ดูหมวยวันนี้แต่งหน้าเป็นที่แต่งหน้าค่ะ อันนี้ ฮึบ เรียกเอานี้ไหมเผื่อเดี๋ยวหก เดี๋ยว น้องแสนดีน่าจะนอนอยู่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> หน้าแม่ คือวันนี้ถ่ายในสตูไงก็เลยแบบแต่งหน้าเยอะนิดนึงแต่ว่าพอออกแสงปกติก็คือแบบ มันก็
ในกระเป๋ามั้ง หรือไม่ก็อยู่ในรถ
อยากโทรหาอี เขาลืมกล่องอองฟองไว้แน่เลย อองฟองส่งของมาให้
นี่
หืม ไม่ไม่ไม่ฮะ
ไปนอนให้พี่สอนเมื่อเช้า
อ๋อเหรอโอเคเออเนี่ย เสร็จแล้วทุกคน อืม งงหัวไหมเอาอันนี้ออกยังไงเนาะ โอเค แล้วอ้าวโอเคออกแล้ว ลุกแบบ กระชากไว ลุกแบบ พอสอจีนหรือเปล่า